สวัสดีครับอ่า ตี๋หนับชวนหิวนะครับ วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอูเอโนะที่ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะมีอ่าบางอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ในสถานีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ มันมีอ่าที่ที่ผมเห็นเห็นอยู่เนี่ย มีคนเขาไม่ได้ไม่ได้ว่าเขานั่นนะครับ เขาวางของไว้เลยนะครับ แล้วเขาก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่กับของเขาเนี่ยมาเกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ เขาอาจจะลืมหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่แต่ร่มที่เอามาก็ก็เปียกนะครับ คือที่เนี่ยมันยังถามถึงความปลอดภัยหรือว่าอะไรเนี่ยมันยังเยอะมากนะครับ ก็คือ เรื่องของเรื่องอะไรเงี้ยวางไว้มันก็ เขามีเขามีศูนย์นะครับ ศูนย์อ่า อ่า lost and found นะครับ หรือว่าหายแล้วเจอนะครับ ในที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วอันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคือคือเจ้าของเขาตั้งใจทิ้งไว้นะครับ พอดีถ่ายไม่ทันนะครับ เขาวางไว้แล้วเขาก็ไปเลยนะครับ พอดีผมมายืนยืนแบบไม่มีอะไรทำนะครับ ตรงที่สถานีอ่า อุเอโนะนะครับ ก็ก็เลยก็เลย พอดีถ่ายถ่ายคือถ่ายถ่ายเจ้าของเวลาเขาเอามาทิ้งไว้ไม่ทันนะครับ แต่ว่า <coughs> คือมันมันก็ไม่มีใครไปยุ่งกับของเขาอะนะครับ ก็คือมันมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าในญี่ปุ่นเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับวางของแล้วก็ความปลอดภัยตรงนี้มันยังมันยังมีเยอะอยู่นะครับ อ่าอยากให้บ้านเรามันเป็นอย่างนั้นบ้างนะครับ ก็คือคือบ้านเรามันเป็นมันไม่ได้นะ ว่าวางของไว้แล้วแล้วจะอะไรครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้อากาศที่เนี่ยหนาวมากนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับหิมะตกนะครับ แต่ว่าคือมันทำให้เราผิวแดงหมดเลยนะครับ คือคือขาวๆแดงๆนะครับ ยิ่ง กลับไปนี่น่าจะขาวกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ เดี๋ยว จะทำคลิปเล่าเหตุการณ์เล่าเรื่องราวนะครับ สนุกๆนะครับ ก็มีไปผจญภัย ไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่จริงๆ คือมัน เป็นชีวิตที่มาแล้วเราอยาก จะ slow life นะครับ อยากจะทำอะไรที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อให้กับตัวเองนะครับ ไม่งั้นมันก็ ไม่สนุกนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ผมผมหาเจอแล้วอ่ะเนี่ยคนที่คนที่เขา เขาวางของไว้แล้วเขาก็มาเอานะครับ ก็คือมันเขาไม่กลัวหายเลยนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ โอ้โชคดีมากนะครับ ยืนรอตรงนี้แล้วก็คือได้เห็นนะครับเอาวันนี้อยู่ที่สถานีอูเอโนะนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยเป็น เป็นสถานีที่เขาเพิ่งทำเสร็จนะครับป้ายเพิ่งเปิดเลยนะครับ